ฝากด้านลุ่มนี่ก็มี ปิ้งปลานิล ก็จะแซ่บเนาะปิ้งปลานิล ตัวเย็นตัวเย็นเอาเย็นกับปานบ่คือกันบ่ สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สุคน ตอนนี้บ่าวซอนอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะมื้อนี้บ่าวซอนจะพาพี่น้อง มาเลาะมาเที่ยวทางเมืองท่าแขกเนาะหลังจากที่พาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยว ไปทั่วทางภาคใต้ของประเทศลาวเนาะ มื้อนี้กลับมา ที่ท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะมื้อนี้บ่าวซอนสิพาพี่น้อง ไปเที่ยวท่าฝรั่งเนาะวังสีคาม อยู่ที่เมืองท่าแขก หลังจากที่เพิ่นปิดไประยะหนึ่งเพราะว่าน้ำท่วม ตอนนี้น้ำแห้งลงแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวซอนจะพาพี่น้องไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ คันซั้นเฮาไปกันเลยเนาะ ภาพบรรยากาศสองภาคทาง อยู่ที่เมืองท่าแขกเนาะอันนี้แม่นเส้นทาง เลขที่สิบสองเนาะ จากเมืองท่าแขกไปเมืองมหาไซ ไปยมราช ไปนากาย ไปเมืองบัวลภาเนาะ รถหลายมื้อนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นมื้อ วันเสาร์เป็นมื้อพักมื้อผ่อนของหลายคนบางคนก็พาครอบพาครัวพาสู่พาแฟนมาเลาะมาลิ้น พี่น้องธรรมชาติงามขนาดเนาะ อันนี้เป็นธรรมชาติบ้านกวนพะวัง เมืองท่าแขก ท่าฝรั่งพี่น้อง มาฮอดบ่อนนี้จะมีทางแยกลงท่าฝรั่งเนาะเลี้ยวซ้ายพี่น้องเลย ถามได้ไหมเขาจะเปิดหรือเปล่าท่าฝรั่งเนี่ย เปิดแล้วเนาะโอ้ขอบใจขอบใจพุทจิรอป่ะแม่ ได้อยู่ป่ะ <laughs> ท่าฝรั่งวังสีคามพี่น้อง นี่เป็นเส้นทางไปบ้านพ่อ ฮอดแล้วท่าฝรั่งวังสีคามพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นปิด มาระยะหนึ่งเนาะ ระยะฤดูฝนน้ำท่วมพี่น้องน้ำโดนขึ้น ตอนนี้กลับมาเปิด เป็นปกติแล้วพี่น้องเลย ฝรั่งวังสีคามยินดีต้อนรับ มีร้านขายขนมร้านขายกะแล่มอยู่ในเนี่ย ขายกะแล่ม
โอ้ได้เลย
ซื้อน้ำกินก่อนพี่น้อง มีน้ำเย็นไหมเอ้ย
นี่
เอาน้ำดื่มเลย ตุกหนึ่ง เอาเสือปะ
อ่าตุกน้อยบ่
ตุกกลางนะ
ห้าพัน
เท่าไหร่ ห้าพันเอา
จ้ะ
เปิดโดนแล้วบ่นี่
โดนเลย
หลังจากที่ปิดอันนี้นะปิดตอน
เออ
ฤดูฝนนี่นะ
มุ่งเดือนนี่นะ
อ๋อบางหนึ่งน้ำท่วมเนาะ
เข้าเดือนแล้ว แม่เราโยงน้ำท่วม
เดี๋ยวๆโอ้เบิ่งก่อนนี่ น้ำยังไหลอยู่นี่ น้ำยังไหลอยู่พี่น้องนี่ โอ้น้ำใสขนาด ท่าฝรั่งวังสีคามเนาะโอ้ อยู่แคมป์ตูบเนาะแคมป์ตูบเพิ่นจะเอาไม้ไผ่เนาะมาวางเรียนไว้เนาะ เพื่อให้แขกนักท่องเที่ยวสามารถนั่งย่อนขาได้เนาะ แขกคนนักท่องเที่ยวยัง มาบ่มาหลายเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนเช้า เขาสอนมาตอนเช้าเนาะพี่น้องประมาณสิบโมง เพิ่นกำลังเฮ็ด รีสอร์ท กำลังเฮ็ดรีสอร์ท เป็นตู้เป็นตู้ ไปดีไอ้เฮ็ดรีสอร์ทบ่เนี่ย โอ้คักเนาะมุงหญ้าคาโอ้ คักขนาดนี้ ตู้ไผตู้มันมุงหญ้าคา เพิ่นกำลังปลูกตูบพี่น้อง ตูบไผตูบลาว แอม แอมโดยไม้แป้นข้างในมีไม้ไผ่พร้อม มุงหญ้าคาโครงเหล็ก โอ้คักขนาดคือสิเย็นเลย รีสอร์ทแคมป์ น้ำโดนเนาะ อันนี้เป็นสายน้ำโดนนะพี่น้องเลย เพิ่นกำลังก่อสร้างปรับปรุงเนาะ เฮ็ดรีสอร์ทแคมป์น้ำก็มี อีกบ่โดนก็คือจะสำเร็จเนาะ โอ้ยแคมป์น้ำก็มีเนาะ เป็นรีสอร์ทเป็นบ่อนพัก อยู่แคมป์น้ำเลยเนาะเพิ่นเอากระฟุ้ยห้องพื้นเนาะ คักขนาดพี่น้องเลย นั่งชมวิวพักผ่อนเซาเมื่อยจักหน่อยพี่น้องเนาะ อากาศเย็นขนาดท่าฝรั่งวังสีคามเนาะ สุดยอดพี่น้องเลย อยู่นี่น่าจะแม่นร้านอาหารเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดยังบ่ทันแล้วเทื่อ มารอลิ้นพักผ่อนเซาเมื่อยพี่น้องเลย จากไปเลาะไปทั่วทางภาคใต้ทางจำปาสักแล้วก็สาละวัน มีแขกนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วพี่น้องเนาะ ประมาณสองสามตูบ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเลย บรรยากาศธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง ท่าฝรั่งวังสีคามก่อนที่เพิ่นจะเอิ้นว่าท่าฝรั่งเนาะก็คือในสมัย ล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส มี คนฝรั่งพากันมาลงลิ้นอาบน้ำอยู่แถวนี้หลาย เพิ่นก็เลยใช้ชื่อว่าท่าฝรั่งตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เมื่อประมาณ แปดเก้าสิบปีก่อนพุ่นล่ะพี่น้อง บรรยากาศบริเวณท่าฝรั่งเนาะ ทางด้านหน้าแม่นร้านอาหาร ร้านขายเครื่องดื่มตำบักหุ่งปิ้งปลา ตำส้ม เดินอื่นนะพี่น้อง ท่าฝรั่งวังสีคาม จะมีครัวข้าม ไปฟากเบื้องนั้นเนาะ สองฟากฝั่งจะมีตูบเนาะ มีตูบ ไว้ให้แขกนักท่องเที่ยว มีตั่งนั่ง บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเลย ผู้ใดอยากมา ท่องเที่ยวอยากมาเลาะมายังลิ้นสามารถมาได้เนาะเพิ่นเปิดบริการทุกๆมื้อ ตั้งแต่พุ่นแหละแต่เช้าจนฮอดแลงเนาะ บรรยากาศอ้อมห้อมไปด้วยธรรมชาติ ภูผาหินปูนพี่น้อง ฟากด้านลุ่มนี่ก็มี น้ำใสขนาด น้ำยังหลายอยู่พี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง ตอนนี้แขกนักท่องเที่ยวกำลังทยอยมาเนาะ มาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ มาผู้เดียวบ่มีหมู่มานำเลาะโซนด้านเทิงอาจจะมีร้านขายเครื่องขายของอยู่ของกิน ปิ้งปูปิ้งปลาเสียนกระทะเหล็ก ปิ้งปลานิล ก็จะแซ่บเนาะปิ้งปลานิล ปิ้งปลานิลปิ้งไก่ก็ ปิ้งไก่ลาดปลาคอใหญ่ก็มี มีร้านตำตำมักหุ่งตำมักถั่ว ตำมักแตงตำมี่ สุดยอด สาวมาถามเลย อันนี้เป็นร้านกาแฟอเมซอนบ่ นี่ได้ เออขอบใจขอบใจ กาแฟอเมซอนร้านกาแฟอเมซอนก็มี มันมาเปิด เปิดร้านอยู่ท่าฝรั่ง กาแฟอเมซอน สุดยอด มีโกโก้ป่ะ จองเด้อ โกโก้
เอาตัวเย็นหรือตัวปั้น
ตัวเย็นเอาตัวเย็นตัวเย็นตัวปั้นนั่นแหละ
เอ้ยโกโก้เย็น
กาแฟสดก็มีเนาะกาแฟสดปูชิโน่ช็อกโกแลต โกโก้จองนึงปั่นตัวเย็นตัวเย็นเอาเย็นกับปั่นบ่คือกันบ่อันเดียวกันเหรอวะปั่นหมดแล้ววะเอาตัวเย็นอะไรฮ้อนเลยโดยโดยโอเคพาพี่น้องเข้าไปนั่งดื่มน้ำเย็นเนาะอยู่ร้านกาแฟอเมซอนเนาะตอนนี้แขกนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกันมาแล้วพี่น้องนะเบิ่งจักหน่อยกันเนาะไก่สิเต็มแล้วพี่น้องแต่ละตู้โดยเฉพาะแม่นนักท่องเที่ยวต่างแขวงเนาะมาจากนครหลวงเวียงจันทน์สะหวันนะเขตจากปากเซจำปาสักเนาะหลายพี่น้องเลยระยะนี้เป็นระยะลาวเที่ยวลาวเนาะไปต่างประเทศยังบ่ได้นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็มาลาวบ่ได้เพราะว่าด่านยังปิดอยู่เนาะย้อนพยาธิระบาดโควิดสองพันสิบเก้าสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนี่คือคลิปท่องเที่ยวท่าฝรั่งวังสีคามเมืองท่าแขกพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวสอนขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย